สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มรักทะเลจากวิทยาลัยเทคโนโลยีการเกษตรและประมงปัตตานีค่ะ
เทคโนโลยีการเกษตรและประมงปัตตานี วันนี้เราขอพาทุกคนไปรู้จักกับเรื่องเล่าจาก คลื่นทะเลมหาสมุทรนะครับ ที่จะทำให้ทุกคนรัก และผูกพันกับทะเลมากยิ่งขึ้นครับ ทะเลอ่าวไทยมีพื้นที่มากกว่า 320,000 ตารางกิโลเมตร ให้ทั้งอาหาร พลังงาน การขนส่ง และการท่องเที่ยวครับ
ลองคิดดูสิคะ อาหารทะเลที่เรากำลังทานอยู่ทุกวันนี้มาจากที่แห่งนี้ทั้งนั้นเลย แต่วันนี้ทะเลแห่งนี้กำลังทุกข์ทรมานจากขยะทะเล
ประเทศไทยเป็นอันดับ 6 ของโลก ในการทิ้งขยะลงสู่ทะเลมากที่สุด ทุกๆวันจะมีขยะถูกทิ้งลงทะเลมากกว่า 15 ตัน ซึ่งเป็นขยะที่มากสุดๆเลยครับ
แต่เราเชื่อว่าทุกคนช่วยทะเลได้
เริ่มจากสิ่งง่ายๆ เช่น พกถุงผ้า ใช้กระบอกน้ำ ลดการใช้หลอดพลาสติก แล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมเก็บขยะต่างๆครับ
ทะเลไม่มีเสียงพูด เราจึงต้องเป็นเสียงให้แก่เขา
รักทะเลไม่ใช่แค่วันสองวันนะครับ แต่ต้องทำเป็นทุกๆวันเป็นชีวิตประจำวัน เพราะการรักษาทะเลคือการรักษาสิ่งแวดล้อมและชีวิตที่สวยงามครับ
แยกขยะ ลดใช้หลอดพลาสติก
พกถุงผ้า ใช้กระบอกน้ำ
ร่วมกันเก็บขยะ พวกเราพร้อมแล้ว แล้วคุณล่ะ
เย้